บอมบอมบีนีกูซินี
ทักทายเบาๆก่อนนะครับสำหรับ VIP โปเกต
บอลกระเด็นมานี่เลย
ขอบคุณน้องๆเยาวชนครับสำหรับหนูๆตัวน้อยๆของเราครับ
บอมบอมบี แล้วท่ากระดานสีอะไรอะ
ผู้ช่วยที่ยิงลูกนี้โอ้โหติดเซฟผู้รักษาประตูโปเกตนะครับกระข้างไป
ฟ้าชมพู
นะครับ
นู่นนะฝั่งท่ากระดานไปพักกันแล้ว
อ๋อ
ขอบคุณทีมงานเครื่องเสียงยอดมิวสิกด้วยครับมีงาน
อ๋อรู้แล้วว่า อ๋อเสื้อสีชมพูนั่นน่ะนะ
นะครับบวชลูกบวชหลานแต่งงานขึ้นบ้านใหม่ย้ายครอบครัวอยากได้เครื่องเสียงนี้ไปประดับในงานท่านติดต่อได้ที่กองบริการครับ
เราต้องถ่ายให้มันซูมซูมซูมก่อน
ขอบคุณทีมงานแม่ครัวนะครับทุกคนทุกท่านนะครับที่ได้ทำกับข้าวนะครับมาเลี้ยงคณะ
ซูมก่อนซูมก่อน อันนี้
นักกีฬานะครับ VIP และก็พี่น้องท่านผู้มีเกียรติผู้นำชุมชนท้องที่ท้องถิ่น
เกตกับสนามชัย ฮะ
นะครับที่ได้เดินทางมาร่วมนะครับร่วมชมร่วมเชียร์ในงานนะครับฟุตบอลการกุศลนะครับ
แจงไม่เปิดโทรศัพท์ ตัดต่อเลยบ้านตัดต่อโอเค
ครับเป็นทีมฟุตบอลที่